สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องดูดวงกับฐิติ วันนี้นะครับเป็นการดูดวงหรือพยากรณ์นะครับในเรื่องความรักครับของคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับประจำครึ่งเดือนหลังนะครับของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วต้องเรียนย้ำกับท่านทุกครั้งเลยนะครับว่าวิธีการดูดวงความรักของผมเนี่ยนะครับเป็นเสมือนหนึ่งว่าผมมาช่วยท่านตรวจสอบนะครับว่าคนที่เข้ามาในชีวิตท่านช่วงนี้และท่านคิดจะปลูกต้นรักด้วยเนี่ยนะครับ เขาคนนั้นนะครับหรือเธอคนนั้นนะครับจะเข้ามาช่วยส่งเสริมดวงการงานการเงินความรักของท่านหรือเปล่าหรือในทางตรงกันข้ามนะครับเขากลับจะเข้ามานะครับทำลายดวงการงานการเงินความรักของท่าน เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับ วันนี้นะครับผมแบ่ง ไพ่ออกเป็นสองชุดนะครับชุดทางซ้ายมือที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นไพ่เกี่ยวกับดวงชะตาของคุณราศีสิงห์นะครับประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับ แล้วไพ่ทางขวามือของผมเนี่ยนะครับก็เป็นไพ่นะครับเกี่ยวกับดวงชะตาของเขาหรือเธอที่เราคิดว่าเขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณราศีสิงห์นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูดวงชะตาโดยทั่วๆไปของคุณราศีสิงห์กันก่อนนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณราศีสิงห์เนี่ยนะครับเป็น The Hangman ครับ ไพ่ The Hang ขึ้นมา The Hangman ขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกมันหมายความว่ายังไงนะครับมันหมายความว่าตอนนี้คุณราศีสิงห์นะครับกำลังคิดพิจารณานะครับในปัญหาอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยนะครับคิดแล้วก็คิดอีกนะครับคิดเป็นเวลานานนะครับแล้วไพ่แฮงแมนมันขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมีเส้นแห่งการทรมานเนี่ยนะครับว่าคิดแล้วก็ปวดใจมากๆเลยนะครับ แล้วถามว่าเรื่องที่คิดนะครับมีเรื่องอะไรบ้างนะครับเรามาดูเรื่องแรกกันก่อนนะมี จากหน้าไพ่เนี่ยมีสองเรื่องให้ขบคิดนะครับดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับก็คือหนึ่งเรื่องความรักความรักที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะว่าไพ่เดวิลขึ้นเนี่ยนะครับ ดูแล้วนะครับเป็นไพ่แห่ง การหลงรักใครสักคนเนี่ยนะครับรักมากๆนะครับต้องใช้คำนี้นะครับรักมากๆด้วยนะครับ แล้วนะครับความรักครั้งนี้เนี่ยนะครับนอกจากคุณได้แฮงแมนที่แบบคุณคิดแล้วคิดอีกคิดไม่ตกคิดแบบทรมานแล้วนะครับคุณก็ยังได้ไพ่เก้าดาบด้วยนะครับไพ่เก้าดาบดาบมันหมายความว่ายังไงนะครับไพ่ใบนี้นะครับเก้าดาบเอ่อเอาเอาความหมายของดาบก่อนนะครับดาบมันหมายถึงปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งเลวๆร้ายๆต่างๆที่เข้ามาทรมานใจเราเนี่ยนะครับ ไพ่เก้าดาบก็หมายความว่านะครับคุณก็ยังคิดนะครับตกอยู่ในห้วงของความคิดคิดไม่ตกหาทางออกไม่ได้นะครับดูจากหน้าไพ่ก็จะเห็นเป็นคนกุมกุมศีรษะเลยนะครับหาทางออกไม่ได้นะครับ และอย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้ไพ่ Devil ขึ้นมาก็บอกว่าคิดถึงคนรักคนรักเก่าๆนะครับแต่คนรักคนนั้นนะครับจากไปแล้วนะครับเพราะมีไพ่ห้าถ้วยอยู่นะครับถ้วยมันหมายถึงความรักอารมณ์ความปรารถนาความสุขใจนะครับไพ่ห้าถ้วยก็หมายความว่านะครับเออคุณคิดถึงความรักครั้งเก่า คนรักคนเก่าที่คุณคุณเคยมีอดีตที่หวานชื่นกับเขาเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้นะครับเขาจากไปแล้วนะครับไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะครับหมายความว่าเขาจากไปแล้วนะครับแล้วผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับมีไพ่ทั้ง Hanged Man ขึ้นมามี Devil ขึ้นมานะครับมีไพ่เก้าดาบขึ้นมานะครับเชื่อผมนะครับว่าการจากไปครั้งนี้นะครับเข้าไปแล้วไปรับไม่กลับมานะครับเพราะไพ่เนี่ยแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณก็ได้แต่รอคอยนะครับคิดไปคิดมานะครับแล้วก็รอคอยนะครับรอคอยเลยนะครับเพราะมีไพ่ สามไม้เท้าขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับยืนอยู่นะครับคุณรอคอยนะครับไว้เขากลับมานะครับแต่อย่างที่บอกนะครับไพ่ทั้งไพ่ Hanged Man ไพ่ Devil ไพ่เก้าดาบขึ้นมานะครับไพ่แรงๆทั้งนะครับเขาไปแล้วไปรับไม่กลับมานะครับ อ่ะแล้วมาดูความรักในอดีตนะครับ detail ความรักในอดีตหน่อยนะครับคุณก็น่าจะไปเจอนะครับผู้หญิงดีๆสักคนนะครับอายุก็พอมีพออายุพอสมควรนะก็ดูจากหน้าไพ่เนี่ยก็อายุสักสามสิบประมาณสามสิบบวกลบนิดหน่อยนะขึ้นไปนะบวกลบนิดหน่อยนะครับเป็นคนสวยคนสวยแต่งตัวดีมีสตางค์นะครับแต่ที่ผ่านมาในอดีตนะครับ ได้แต่มองครับคุณเนี่ยได้แต่มองได้แต่พิเคราะห์พิจารณานะครับแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วเขาก็จากไปนะครับคุณก็นั่งแห้วนะครับนั่งแห้วแล้วก็รอความหวังนะครับว่าเขาจะกลับมานะครับยืนรอเลยนะครับ อ่ะนี่คือภาพภาพกว้างๆนะครับของรักครั้งเก่าที่เขาจากไปแล้วนะครับแล้วก็คงไม่กลับมานะอย่างที่บอกนะย้ำอีกทีนะยังคงไม่กลับมาแล้วนะครับแล้วคุณก็ยังขบคิดนะครับอย่างที่บอกนะคิดคิดคิดเรื่องความรักครั้งเก่า ตอนนี้คุณก็กำลังขบคิดนะครับเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะครับ แต่ต้องบอกนะครับรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยนะครับคุณราศีสิงห์ดีจริงๆเลยนะครับเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นข้างๆคุณแล้วเป็นไพ่ไพ่คู่ครองเนี่ยนะครับเป็นไพ่ The Star เลยนะครับเป็นไพ่ The Star เลยแสดงว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมีความหวังมากๆเลยนะครับ แล้วไพ่ที่มันขึ้นข้างๆ The Star เนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นพระราชินีพระจันทร์ด้วยนะครับโอ้โหก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับอันนี้บอกตัวตนชัดเจนเลยนะครับว่าผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะครับตอนนี้กำลังจะเข้ามาหรือเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเป็นคนสวยครับเป็นคนสวยเป็นคนสวยแต่งเนื้อแต่งตัวดีแต่งตัวเก่งนะครับชอบของสวยๆงามๆนะครับมีความรู้ความสามารถแล้วถ้าแปลประกบกับไพ่ไพ่ The Star ด้วยนะครับก็หมายความว่าเธอคนนี้นะครับชอบเก็บเนื้อเก็บตัวชอบอยู่บ้านนะครับไม่ชอบออกไปทะเลถลายอะไรข้างนอกบ้านนะครับมีเซนส์แห่งความเป็นแม่บ้านชอบอยู่บ้านชอบทำอะไรในบ้านเนี่ยนะครับถ้าทำธุรกิจการงานก็อาจจะทำที่บ้านเป็นออฟฟิศนะครับประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับการมาของพระราชินีพระจันทร์เนี่ยนะครับดีมากๆเลยนะครับจะมาช่วยส่งเสริมดวงการงาน ดวงการเงินของคุณก่อนนะดวงการเงินเพราะว่าคุณมีไพ่หนึ่งเหรียญนะครับถัดมาเนี่ยคุณได้หนึ่งเหรียญเนี่ยแสดงว่าเธอคนนี้นะครับเข้ามาช่วยส่งเสริมดวงการเงินของคุณเลยนะครับ คุณต่อไปเนี่ยนะครับคุณจะมีเงินมีทองนะครับใช้จ่ายตลอดเวลาไม่ขัดสนเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับมาช่วยเกื้อหนุนนะครับดวงการงานของคุณเลยนะครับ ถ้าดูจากนี้นะครับดูคร่าวๆนะเราจะไม่ดูรายละเอียด ทั่วไปมากมายนักนะครับเราจะดูคร่าวๆกันก่อนนะครับก็หมายความว่าคุณราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณน่าจะเจอใครสักคนดีๆนะครับดีๆชัดเจนเลยนะครับเป็นผู้หญิงที่สวยนะครับ แล้วก็มาส่งเสริมเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการงานคุณด้วยนะครับไพ่ชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องความรักนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับมีผู้ชายคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงเนี่ยนะครับซ่อนอยู่ในไพ่ The Star นี่นะครับเพราะว่าไพ่เพราะว่าไพ่ The Star เนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งของคนรักความรักของเรานะครับอ๋อแต่ก่อนที่จะไปดูผู้ชายหรือผู้หญิงตรงนี้นะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ ไพ่ตัวตนของคุณนะครับเป็น The Hangman นะครับเป็น Hangman เนี่ยนะครับหน้าไพ่เป็นคนผู้ชายนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับแทนคุณผู้หญิงก็ได้นะครับหรือหน้าไพ่นะครับเป็นเด็กหนุ่มๆนิดนึงนะครับแต่จริงๆถ้าเรามีอายุหน่อยก็ได้นะครับไม่ใช่สาระสำคัญนะครับก็หมายความว่านะครับสิ่งที่ผมจะ ผมพยายามจะเชื่อมโยงก็คือนะครับตอนนี้นะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายก็กำลังจะเจอหญิงสาวสวยๆเข้ามานะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับก็กำลังเจอหนุ่มรูปหล่อนะครับชอบแต่งเนื้อแต่งตัวชอบดูแลตัวเองอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับคุณผู้ชายหรือผู้หญิงที่ซ่อนอยู่ในไพ่ The Star นี่ก่อนนะครับว่าเขามีบุคลิกยังไงมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ก็ต้องบอกนะครับผมเปิดไพ่สิบใบนะอธิบาย หนุ่มหรือสาวที่ซ่อนอยู่ในไพ่ The Star เนี่ยนะครับ ก็คือไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับแสดงว่าเป็นหนุ่มเจ้าหรือสาวเจ้าเนี่ยนะครับเป็นคนเนี่ยเข้มแข็งเลยนะครับไม่กลัวการต่อสู้เลยปัญหาอะไรเข้ามานะครับสู้ได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่านะครับเป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่สวยสง่านะครับมีเซนส์แห่ง แม่บ้านแม่เรือนนะครับถ้าแต่งงานไปก็มีเซนส์แห่งความเป็นคุณแม่นะครับหรือไพ่ใบนี้แทนผู้ชายก็ได้นะครับผู้ชายที่ดูเรียบร้อยหน่อยนะครับไม่ค่อยชอบอะไรรุนแรงนะครับชอบอยู่กับบ้านนะครับดูแลตัวเองดีนะครับหาเงินหาทองก็เก่งด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับไพ่ใบนี้มานะครับอุปสรรคอะไรจะมานะครับเธอหรือเขาก็ไม่กลัวนะครับจะดูนะครับไพ่สองใบนี้นะครับมันขึ้นแนวเดียวกันเลยนะครับแสดงว่าเป็นคนแกร่งพอสมควรเลยนะครับและไพ่ผัดมาเนี่ยนะครับก็บอกว่าอะไรนะครับเป็นคนฉลาดหลักแหลมกระตือรือร้นนะครับ และที่ผ่านมานะครับทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จ แล้วจะบอกให้นะครับไพ่ใบนี้นะครับไพ่ใบถัดมานะครับเป็นไพ่หกถ้วยนะครับไพ่หกถ้วยมันหมายความว่ายังไงนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้วยมันหมายถึงความรักอารมณ์ความปรารถนาความสุขใจความสมหวังต่างๆนะครับ ไพ่หกถ้วยก็หมายความว่านะครับคุณ หนุ่มหรือคุณสาวที่ซ่อนเดอะสตาร์เนี่ยนะครับหรือเป็นพระราชินีพระจันทร์เนี่ยไม่ใช่อื่นไกลนะครับคุณราศีสิงห์ผมอยากจะบอกว่าที่แท้ก็คือเป็นแฟนเก่าของคุณนะครับ ที่ผ่านมานะครับเป็นแฟนเก่าของคุณนะครับแต่มีเหตุต้องเลิกลากันนะครับมีเหตุอะไรบางอย่างที่เลิกกันลากันและเลิกลากันแบบฉับพลันและรวดเร็วเลยนะครับ คือคือผมบอกอย่างนี้นะถ้ามีไพ่ไพ่หก ถ้วยอยู่เนี่ยนะครับถ้าคุณราศีสิงห์ตอนนี้คุณผู้ชาย ฟังผมอยู่เนี่ยหรือดูผมอยู่เนี่ยนะครับ คุณก็น่าจะเป็นเป็นพี่เสื้อแดงคนนี้นะครับกำลังมอบดอกไม้ให้กับน้องผู้หญิงคนสวยคนนี้เลยนะครับก็หมายความว่านะครับคุณราศีสิงห์คุณก็อาจจะได้แฟนหรือคู่ชีวิตที่มีอายุน้อยกว่าหรือถ้าคุณราศีสิงห์ดูอยู่ผมอยู่นะครับแล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับคุณก็จะเป็นพี่เสื้อแดงคนนี้นะครับแล้วก็จะมีน้องเล็กๆผู้ชายหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มเลยนะครับคุณก็ส่งดอกไม้ให้ก็หมายความว่านะครับเดือนนี้คุณคงได้เคี้ยวเด็กๆเนี่ยนะครับโอเคนะครับแล้วก็ มีเหตุอย่างที่บอกเนาะมีเหตุให้เลิกลากันไปนะครับแล้วสาวเจ้าหรือหนุ่มเจ้าเนี่ยก็ยังรอโอกาสนะครับในเรื่องความรักนะครับ เพียงแต่บทสรุปของสาวเจ้าเนี่ยนะครับเป็นไพ่ใบนี้ครับสี่ถ้วยครับ หมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าสาวเจ้าก็ยังยังไม่ได้แบบ ก็ยังคิดนะครับพิจารณาในเรื่องความรักนะครับไม่ยินดียินร้ายกับใครนะครับถึงมีใครจะมายื่นโอกาสในเรื่องความรักมาขายขนมจีบก็ยังเฉยๆอยู่นะครับยังพิจารณาอยู่ยังขบคิดอยู่นะครับยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปักใจกับใครเลยนะครับถึงแม้จะมีคนมาขายขนมจีบเยอะนะครับถ้าดูจากลักษณะแบบนี้เนี่ยไพ่ใบนี้ประกบกันเนี่ยนะครับแต่เธอก็ยังยังพิจารณาอยู่นะครับ ผมดูคร่าวๆนะครับไพ่สองสองเซตนี้นะครับระหว่างคุณราศีสิงห์กับคนที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับก็มีอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างนะครับคล้ายๆกันนะครับที่อย่างแรกที่เห็นว่าคล้ายกันก็คือคุณเป็นคนขบคิดนะครับเพราะคุณมีไพ่ไพ่ใบแรกของคุณเป็นแฮงแมนเนี่ยนะครับ ไพ่ของบทสรุปของสาวเจ้าก็เป็นไพ่สี่ถ้วยนะครับมันก็เป็นการคิดนะครับแล้วก็คิดเกี่ยวกับเรื่องความรักทั้งความรักเก่าความรักใหม่อะไรเนี่ยก็กำลังคิดอยู่นะครับเป็นเรื่องความรักนะครับ แล้วนะครับคุณ ราศีสิงห์คุณมีไพ่สามไม้เท้านะครับแสดงว่าคุณเป็นคนเก่งนะครับเป็นคนฉลาดหลักแหลมขยันหมั่นเพียรเป็นคนแบบกระตือรือร้นนะครับสาวเข้าก็มีสาวเจ้าก็มีหรือหนุ่มเจ้าก็มีหนึ่งไม้เท้านะครับก็หมายความว่าก็เป็นคนแบบเดียวกันนะครับเป็นคนเก่งเหมือนกันขยัน ขยันหมั่นเพียรนะครับมีความกระตือรือร้นคุณมีไพ่หนึ่งเหรียญในดวงชะตานะครับแสดงว่าคุณก็พอมีสตุ้งสตางค์อยู่พอสมควรเลยนะครับเธอก็มีสตุ้งสตางค์นะครับ และที่สำคัญนะครับเธอยังรอโอกาสใหม่ๆนะครับเจอพบรักใหม่ๆเออไม่ใช่นี่นี่คุณนะครับคุณราศีสิงห์คุณรอโอกาสความรักใหม่ๆเธอก็ยังรอความรักใหม่ๆเหมือนเหมือนกันอยู่นะครับรอความรักที่จะเข้ามาอยู่นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เธอยังไม่ตัดสินใจก็ตามนะครับแต่ก็มีลักษณะว่าเธอก็รอคอย คุณก็รอคอยเหมือนกันนะครับก็มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันนะครับ ก็ไม่ได้คล้ายเนี่ยเขาต้องเรียกเหมือนกันเนาะเหมือนกันมีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกันนะไม่ใช่คล้ายแล้วนะแต่อย่างที่บอกนะดูจากหน้าไพ่เนี่ยนะครับจากภาพไพ่ในดวงชะตาของคุณราศีสิงห์เนี่ยชัดเจนมากเลยว่าเดือนนี้คุณน่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักนะเพราะว่าเออไพ่ The Star ก็บอกชัดเจนเลยโต้งๆเลยแล้วก็มีไพ่พระราชินีพระจันทร์ขึ้นมานะครับมีไพ่เหรียญขึ้นมาไพ่ไม้เท้าขึ้นมานะครับก็บอกว่าจะเจอคนสวยนะครับไม่ใช่สวยอย่างเดียวด้วยนะครับจะพาเงินพาทองเข้ามาในชีวิตคุณด้วยพาการงานดีๆเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะครับงั้นที่จริงก็ไม่ต้องแปลก็ได้เพียงแต่ว่าอ่ะไหนๆเราขยายนะครับคนคนที่เป็น The Star คนที่เป็นพระราชินีพระจันทร์แล้วว่ามีตัวตนยังไงนะครับเดี๋ยวเรานำมา confirm อีกทีนะครับรายละเอียดมา confirm กันอีกทีนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช่หรือเปล่านะครับตามที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเปิดไพ่ห้าใบนะครับเป็นไพ่สรุปนะครับสรุปของความรักของคุณในเดือนนี้นะครับไพ่ใบแรกนะครับที่เปิดเพิ่มนะครับ เป็นไพ่สิบไม้เท้าครับ ก็จะบอกว่าความรักครั้งนี้เหนื่อยนะครับเหนื่อยในเรื่องอะไรนะครับเหนื่อยในเรื่องทำมาหากินเนี่ยนะครับอีกหน่อยก็ต้องทำมาหากินด้วยกันเนี่ยนะครับก็เหนื่อยพอสมควรเลยนะครับแต่ถามว่าทำ เหนื่อยเรื่องทำมาหากินแล้วเงินทองทองมันจะมาไหมเงินทองก็เริ่มมาเลยนะครับถ้าทำงานด้วยกันนะครับ และที่และที่สำคัญนะครับคุณราศีสิงห์ไพ่คุณเนี่ยนะครับมีพระคุ้มครองเลยนะครับและเป็นพระใหญ่ด้วยนะครับมีพระสังฆราชนะครับแสดงว่าพระคุ้มครองทั้งคุณและก็คนที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ บทสรุปของไพ่ใบนี้นะครับ ก็เป็นไพ่นี่ครับสิบเหรียญครับ สิบเหรียญมันหมายความว่ายังไงนะครับ หมายความแรกเลยนะครับแปลอย่างนี้นะครับจะมีเงินมีทองเข้ามาคุณเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสองก็คือความสุขของครอบครัวนะครับทำธุรกิจกับครอบครัวก็ได้ครอบครัวก็เป็นสุขนะครับสามนะครับไพ่ใบนี้มันมีเซนส์แห่งเกี่ยวธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อยู่นะครับก็เปิดไพ่ห้าใบเพื่อจะ confirm ว่าคุณราศีสิงห์กับคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะ match กันหรือเปล่านะครับก็ match กันนะครับไพ่ไพ่ สรุปนี่นะครับตรงกับไพ่ที่ดวงชะตาของคุณที่พื้นฐานดวงชะตาของคุณเลยนะครับเพราะว่าในพื้นฐานดวงชะตาของคุณราศีสิงห์ในเดือนสิงหาเนี่ยนะครับก็จะมี ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานะครับไพ่หนึ่งเหรียญนี่ก็เป็นไพ่ที่ดีมากๆแล้วบทสรุปนะครับที่ผมเปิดไพ่เพิ่มก็มีไพ่สิบเหรียญนะครับแล้วมีไพ่การงานขึ้นนะครับไพ่การงานดีๆขึ้นเนี่ยแสดงว่า ก็ก็ต้องแสดงว่าอย่างนี้นะครับ ความรักครั้งนี้ของคุณราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับช่วงหลังของ ช่วงหลังของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ ความรักจะดีแล้วนะครับ ความรักจะนำมาซึ่งเงินทองการงานที่ดี ก็ต้องดีใจด้วยนะครับ แต่ผมอยากจะบอกคุณราศีสิงห์นิดนึงนะครับ ว่าคุณราศีสิงห์แต่ละคนเนี่ยนะครับ มีรายละเอียดของโชคชะตาไม่เหมือนกันนะครับ งั้นวันนี้ดูผมนะครับ วันนี้ดูไพ่แต่ละใบที่ผมเปิดนะครับ เอาไว้เป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะครับ อย่าไปคิดว่าทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับ จะได้นะครับ เวลาตอนนี้มีใครเข้ามาหาคุณนะครับ เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะครับ คุณจะได้ใช้ข้อมูลที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้นะครับ ประกอบการพิจารณานะครับ ว่าคุณจะรับคุณคนนั้นหรือเธอคนนั้นเข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะครับ เป็นไงบ้างครับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆมานำเสนอนะครับ แล้วถ้าอยากจะสนับสนุนช่องนี้นะครับ ผมก็ฝากเลขที่บัญชีไว้ข้างล่างนะครับ โอเค วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ